นี่เราไปอยู่ไหนมาเพิ่งรู้ว่าที่บางแสนก็มีพาสต้าเส้นสดกันด้วย แต่ละเส้นแต่ละซอสที่ร้านเป็นสูตรของเขาเองหมดเลย เส้นดีวัตถุดิบดีรสชาติอร่อยราคาก็น่ารักจ่ายแค่100-200นี่คุณภาพหลักพันเลยนะ และข่าวดีสำหรับคนที่ตามหา fish and chips อร่อยอร่อยมาร้านนี้เลยไม่ว่าจะเป็นปลาหรือซอสก็ถูกต้องมากๆคือได้กินไม่มีคำว่าผิดหวังกันแน่นอนถ้าอยากกินกด save ไว้เลยเพราะวันนี้ต้องพามาชู้สที่ร้าน Thirdboy Pasta อย่างที่เราบอกเลยร้านนี้เขาเป็นพาสต้าเส้นสดทำเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการเตรียมแป้งการรีดเส้นหรือทำพาสต้ารูปทรงต่างๆคือที่ร้านทำเองทุกตัวเลยเราสามารถมาเลือกทานได้และความพิเศษนอกจากนี้คือรสชาติของแต่ละจานเขาปรุงรสออกมาได้ถูกใจเราสุดๆคุณภาพของที่เขาเลือกใช้ก็ดีเหมือนได้กินอาหารหลักพันแต่จ่ายเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองคือมีหมดเลยนะทั้งรสชาติแบบอิตาเลียนและถูกปากแบบคนไทยพี่ๆในร้านคือเนิร์ดเรื่องพาสต้ากันสุดๆไว้ใจเรื่องความอร่อยกันได้แน่นอนเนี่ยแล้วเขาไม่ได้มีแค่พาสต้านะเมนูพิเศษพิเศษแสนอร่อยยังมีอีกเพียบงั้นไม่รอช้าขอเปิดต่อมรับรสด้วยตัวมะเขือเทศดองก่อนเลยให้ความรู้สึกสดชื่นพร้อมรับรสชาติของจานอาหารต่อไปไปต่อกันที่ appetizer คือ fish toast เป็นขนมปังกรอบที่ด้านบน top ด้วย fish tartare เนื้อปลามีความนุ่มหอมซอสมีรสชาติของชีสเพิ่มความสดชื่นและเปรี้ยวเล็กน้อยด้วยตัวส้มที่ top ไว้ด้านบนสุดกินด้วยกันคือเข้ากันมากๆอร่อยสุดๆและพาสต้าจานแรกไม่เคยกินที่ไหนเลยเป็นหล่นพาสต้าตัวเส้นเราเลือกมาเป็นเฟตตูชินี่รสชาติของจานนี้ก็เหมือนน้ำพริกหล่นเลยแต่ต่างกันที่ตัวครีมที่จะมีความนุ่มละมุนลิ้นได้รสสัมผัสจากตัวสมุนไพรไทยแบบต้นตำรับเนื้อสัตว์ที่เขาใส่มาจะเป็นกุ้งและหมึกเนื้อสดๆเด้งๆเสิร์ฟพร้อมหอมแดงดองเพิ่มรสชาติและตัดเลี่ยนได้ดีเลยเราจะบอกว่าเส้นแบบเนี้ยเขาเคลือบซอสไว้ได้ดีสุดๆเป็นจานที่อร่อยแบบไทยและละมุนลิ้นมากๆไปอินกับรสชาติไทยๆกับต้มยำพาสต้ากันต่อเป็นจานที่มีรสชาติต้มยำแบบไทยแท้ผสมผสานกับความ creamy ไม่แผ่วเรื่องรสชาติจัดจ้านเลยตรงตามต้นฉบับต้มยำเป๊ะแถมยังได้ความเปรี้ยวและหอมจากมะนาวแท้ๆซึ่งจานนี้เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับหมึกและกุ้งเหมือนกันรสชาติของจานนี้เข้ากับเส้นสปาเกตตี้มากๆอร่อยเข้มข้นสะใจแต่ความ creamy ขั้นสุดยกให้รีซอตโต้เลยตัวข้าวมีความหนึบหนับนิ่มแข็งพอดีรสชาติทำออกมาได้กลมกล่อมละมุนลิ้นมีกลิ่นเห็ดแบบชัดเจนเป็นรีซอตโต้ที่รสชาติถูกต้องมากๆต้องรีบมาจัดกันเลยไปต่อกันที่บูราต้าชีสสลัดเป็นจานที่ช่วยตัดเลี่ยนเพิ่มความสดชื่นได้ดีสุดๆรสชาติของชีสจะไม่ได้หนักเน้นไปทาง creamy ซึ่งเข้ากับตัวน้ำสลัดมะเขือเทศสดๆและมะม่วงสุกมากมะม่วงก็คือหวานฉ่ำอมเปรี้ยวเล็กๆคือตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าสดชื่นกันไม่พอแนะนำเป็น fish tartare เป็นยำปลาน้ำดอกไม้รสชาติสไตล์ไทยปรุงน้ำยำรสชาติจี๊ดจ๊าดแบบไทยแท้ซึ่งกินคู่กับเนื้อปลาสดหวานหนึบเข้ากันมากๆเลยจานต่อไปเป็น Angus Steak medium rare เป็นสเต็กที่ใช้เทคนิคการหั่นเฉียงกับลายเนื้อทำให้เนื้อนุ่มเคี้ยวง่ายแล้วก็อร่อยซึ่งตัวผักและตัวซอสที่ใส่มาก็เสริมรสชาติสุดๆวันที่เราไปมีเมนูพิเศษด้วยเป็นลิ้นวัวย่างเขามีซอสและเครื่องเคียงให้กินถึง5ตัวเลยเนื้อนี่เด้งนี่หนึบละมุนนุ่มส่วน fish and chips เห็นมีเมนูก็เลยสั่งมาแบบไม่คาดหวังคือพอได้ลองกินเท่านั้นแหละคือดีมากดีเกินไปในแถบบางแสนเรายกให้เป็นที่สุดเลยคือชอบมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวแป้งด้านนอกที่ทอดมาได้กรอบผิวเหลืองทองนี่ยังไม่รวมรสชาติและกลิ่นหอมของเนื้อปลาตัวซอสก็ดีกินเข้ากันและกินได้เรื่อยๆแบบไม่เลี่ยนเมนูเนี้ยเป็นจานที่อร่อยแบบตะโกนสุดๆเลยบอกเลยนะใครชอบกิน fish and chips ได้มาลองของที่นี่ก็คือสะใจแน่นอนนอกจากรสชาติอาหารที่ดีบรรยากาศที่ร้านคือดีมากๆเป็นกันเองสุดๆและยังได้เพลิดเพลินกับพี่ๆชายล้วนทั้งหมดในร้านดูตอนที่เขาทำอาหารคือเพลินและมีเสน่ห์มากๆเลยเราจะบอกเลยนะว่าใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนร้านนี้ควรค่าที่จะมาลองสุดๆเป็นหนึ่งร้านพาสต้าที่ถูก save ไว้ใน Best Food ของเราเลยเป็นร้านอร่อยจริงที่เราอยากแนะนำส่วนใครอยากตามมาร้านก็ตั้งอยู่ถนนมาบมะยมเยื้องๆกับหอพักดีบางแสนที่ร้านเขาเปิดบริการ2รอบนะมีรอบเที่ยงตรงถึง3โมงครึ่งและ5โมงเย็นถึง3ทุ่มครึ่งหยุดเฉพาะวันอังคารรู้พิกัดกันแล้วก็รีบกด save tag เพื่อนแล้วมากันได้เลย